สวัสดีครับวันนี้เรามา ทำหอไอเฟลนะครับ อันนี้คือรูปร่างที่เราทำเสร็จแล้วนะครับทุกคน ที่ไม่ได้ทำคลิปสร้างเพราะว่าแบบมันจะนานเกินไปนะครับทุกคน
อันนี้คือเราสร้างเสร็จแล้วคือเราจะถ่ายตอนเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราไม่ได้สร้างชุดเลยนะครับ ดูสิครับทุกคน เราไม่ได้สร้างในชุดเลยเพราะผมไม่เติม Robux นะครับทุกคน นี่ครับไม่ได้สร้างชุดเลย
ที่ทำไมมันดูเบี้ยวๆวะ
ไม่เบี้ยวเหรอ
เออมันดูเบี้ยวๆเออเออเดี๋ยวไปดู
อะไร อย่าง
น็อต
น้อยเราก็ทำได้
มามา
นี่ครับทุกคน
กดชั้นสอง
นี่ครับที่เรา renovate อันนี้กินเบอร์เกอร์
ก่อนที่จะปิดเราขออธิบายก่อนนะ นี่คือคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ ชั้นต่อมา
เราจะอันนี้คืออันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอันที่สองกัน เราจะไม่เอาเป็น EP นะครับทุกคน แล้วแค่มานี่เฉยๆเราไม่ไล่ให้ คน เราแบบเราให้ดูสร้างเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแบบ มันนานอ่ะ มันจะนานเกินไปอ่ะครับทุกคน
คือเราจะไม่ให้ดูตอนสร้างใช่ไหม
อือฮึ
เราจะแยกเป็น EP EP แต่ละ EP สร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแต่ละ EP ใช่ไหม
ใช่ นี่ครับ
มา
เราเอาแค่สิ่งมหัศจรรย์เราไม่เอาสร้างนะครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ
ผมอันนี้
สร้างกัน
ดูเบี้ยไปหน่อยนะครับ ที่เราสร้างนะครับ
ผมบอกเลยนะ สร้างอันนี้สร้างในหน่วยนาทีไม่ชั่วโมง ประมาณเนี้ยไม่ชั่วโมงนะครับใช่ไหม
ใช่
ไม่ชั่วโมงเป็นนาทีนะครับพวกเราเก่งเกินไปนะครับ
ครับ ผมบ้าอย่างนี้ ผมใส่โต๊ะทันสมัย
อยากรู้ทำไมข้างบนมันโบ
เหมือนกันอะทำไมมันบูขนาดนี้
<laughs> มันโบ มันโบเพราะอะไรรู้ไหมตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของลิฟต์พอดีแล้วลิฟต์เวลาเรามีคนกดลิฟต์ลงไปใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะพอมีคนกดลิฟต์ลงไปมันก็เลยเป็นรูโบเว้ย ถ้าเราลงไปในรูอ่ะมันก็จะเป็นลิฟต์น็อต
อ๋อ
มันก็เลยโบ
ตอนนี้ไม่โบละ
โบยังน็อต
ตอนนี้ไม่โบละ
เพราะว่า น็อตนายอยู่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวฉันดูนะน็อตนายอยู่ข้างบนชั้นนั้นก่อนแล้วนายอยู่ตรงที่มันโบโบ
โอเค อยู่ละ
อ่ะนายดูนะ ดูนะนายจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงโบ ดูนะ
โอ้โห
ดูดูดู เนี่ยมันโบ
โห
ลงมา โบยัง
แล้วมันโหวแล้วนะ
อ่ามาจะจบคลิปยัง
ขอเอาอันนี้คือ EP 1นะครับทุกคน
เราจะมี EP หลายๆ EP นะครับ รอชมกันได้เลย
ไม่ใช่สิเราเอาอันที่1ดีกว่า
อะไรอันที่หนึ่ง
เอา EP 1แล้วกัน โอเค EP 1จบแค่นี้ครับ ภายใน3นาที53วินั่นเองครับทุกคน เพราะว่าเราไม่เอาให้ดูการสร้างนะครับ เพราะการสร้างมันจะนานเกินไป มันจะน่าเบื่อ
เราจะถ่ายตอนเสร็จเลย
นี่ครับ ผมรีโนเวท
คุณเอ้ยมันสวยนะ มันสวยนะ
แต่นั่นก็คือมันโบนี่แหละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นี่คืออันจบคลิปของ EP 1แล้ว